เชิญท่านเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางปะกอกพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมขออภิปรายญัตติที่เพื่อนสมาชิกเสนอเกี่ยวกับน้ำบาดาลปัญหาน้ำบาดาลคุณภาพต่ำนะครับซึ่ง ทุกคนก็คงงงนะครับสสกรุงเทพมาพูดอะไรยังใช้น้ำบาดาลอยู่หรือเปล่าจริงๆแล้วผมอยากเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศครับว่าปัญหาน้ำบาดาลเนี่ยมันก็เหมือนปัญหาหลายๆอย่างที่ผมเคยได้พูดไปแล้วครับว่า ถ้าเราไม่มองให้โครงสร้างให้ลึกเราจะไม่มีทางแก้ปัญหานี้ได้เลยรวมถึงน้ำประปาดื่มได้ด้วยท่านประธานทราบไหมครับว่า กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยที่ดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับก็มีการออกกฎมากมายนะครับที่จะมาควบคุมนะครับซึ่งการการเจาะน้ำบาดาลเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของบ่อครับอย่างเช่นขนาดบ่อสองนิ้วเนี่ยเสียค่าธรรมเนียมฉบับละหนึ่งร้อยบาท ขนาดแปดนิ้วขึ้นไปฉบับละ หนึ่งพัน บาทครับ ซึ่งทำไมผมมาพูดอย่างนี้ครับหลายคนก็คิดว่าเออมีแต่ชาวบ้านที่ใช้น้ำบาดาลแต่ท่านประธานทราบไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย ข้างๆสภาเราเองเนี่ยก็เป็นแหล่งที่ใช้น้ำบาดาลเยอะครับนั่นคือบริษัทเครื่องดื่มต่างๆถ้าคิดว่าน้ำบาดาลนะครับที่อภิปรายมาเป็นของทุกคนแล้วผมว่าไม่ยุติธรรมเลยครับที่บริษัทน้ำดื่มต่างๆไม่ว่าจะทำเบียร์ทำสุราหรือแม้กระทั่งทำน้ำดื่มใส่ขวดนี้ จะใช้ทรัพยากรของเราแล้วเอามาขายเราเนี่ย แทบจะไม่เสียค่าน้ำเลยครับ ถามว่าค่าน้ำหนึ่ง คิวหนึ่งลูกบาศก์เมตรเนี่ยท่านประธานทราบไหมครับว่าราคา แปดจุดห้า บาทเท่านั้นผมลองเอามาคำนวณครับ แปดจุดห้า บาทถ้าคำนวณมาเป็นลิตรแล้วเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดห้า บาท และผมดูครับน้ำดื่มนี้ที่ทางสภาเรานะครับไปทำมาเนี่ยมีปริมาตร สามร้อยสามสิบ ซีซี นะครับก็คือหนึ่งส่วนสามของลิตร ดังนั้นครับต้นทุนในขวดนี้ครับท่านประธาน มันจะเท่ากับถ้าภาษาโบราณเนี่ยหน่วยผมไปหาหน่วยที่เล็กกว่าสตางค์เนี่ยจะเรียกว่าหนึ่งเบี้ย นะครับหนึ่งเบี้ยเนี่ยคือหนึ่งส่วน หกพันสี่ร้อย บาท อันเนี้ยน้ำในเนี้ยจะมีมูลค่าเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า เบี้ยครับท่านประธาน ผมก็ไม่ทราบว่าสภานี้ซื้อมาเท่าไหร่หรือน้ำที่เราซื้อกันห้าร้อยซีซีเนี่ยที่มีมูลค่าสองเบี้ยเนี่ย หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูน ย์ ศูนย์ หลายตัวมากครับสาม ห้า สตางค์เนี่ย มาขายเราแปดบาทได้ไง นะครับแล้วผมก็มองว่า นอกจากน้ำนี้จะได้มาเหมือนจะฟรีแล้วนะครับแล้วมาขายเอาผลประโยชน์ให้นายทุนแล้วขยะพลาสติกพวกนี้ล่ะครับ ใครรับผิดชอบครับ เสียภาษีขวดพลาสติกหรือไม่ครับในต่างประเทศนี้น้ำดื่มใส่ขวดถือว่า เป็นของฟุ่มเฟือยเป็นของ luxury มีการเก็บ tax นะครับไปดูให้ประธานลอง search bottle water tax ที่ชิคาโกก็มีการเก็บนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เหรียญต่อขวดนะครับ แล้วผมมองว่านะครับ ก็อดสงสัยไม่ได้ครับว่าอยู่ดีๆครับผมเกิดมาไปที่ไหนน้ำก็มีให้กินฟรีแต่อยู่ดีมีช่วงหนึ่งก็ทุกคนก็ต้องซื้อน้ำกินแล้วหลังจากนั้นครับ เราสังเกตว่าประปาเราก็ห่วยลงเรื่อยๆผมก็อดคิดไม่ได้ครับที่ประเทศนี้ที่นายทุนผู้ร่ำรวยเจ้าของธุรกิจน้ำดื่มที่มีมูลค่า ห้าหมื่น ล้านต่อปีเนี่ย จะไม่มีอิทธิพลต่อนโยบายภาครัฐในประเทศที่เราเป็นอย่างนี้มานานผมไม่เชื่อครับ แล้วผมคิดว่าถ้าเราไม่แก้ปัญหานี้ครับ ผลประโยชน์ขนาดนี้ สิ่งที่เพื่อนสมาชิกอภิปรายมาทั้งหมดเนี่ยน้ำประปาต้องดื่มได้โอ้เขาไม่ทำให้หรอกครับ ทำทำไมครับนายทุนเสียผลประโยชน์ครับ ผมก็เลยจะฝากไว้ครับถึง รัฐบาลนะครับถ้าเรามีการส่งต่อรัฐบาลหรือเพื่อนกรรมาธิการเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำดูเรื่องนี้เถอะครับหลายประเทศเริ่มดูเรื่องนี้แล้วเขารู้แล้วครับว่าน้ำใต้ดินน้ำผิวดิน หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นทรัพยากรที่ไม่แตกต่าง นะครับจากน้ำมันหรือแก๊สธรรมชาติเลย ผมก็ไม่รู้ครับโลกมันเปลี่ยนไปเร็วเหลือเกินท่านประธานเด็กๆผมไม่กินน้ำขวด โตมาทุกคนต้องกินน้ำขวดแม้ในสภาของเรานี่เอง แล้วผมก็ไม่แน่ใจครับว่าในอนาคตอันใกล้ อย่างปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ถ้าไม่แก้ไขและให้คาราคาซังเดี๋ยววันหนึ่งครับ บริษัทนายทุนของประเทศนี้ก็เอาอากาศบริสุทธิ์ ไปอัดกระป๋องขายพวกเราครับขอบคุณครับ